สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กสองสี่หกทารอตนะคะ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะคะ ราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภตามสุริยะปฏิทินหรือตามโหราศาสตร์ไทยก็สามารถรับชมได้เช่นกันนะคะ คลิปนี้ชาวราศีพฤษภในเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดชี้แจงหรือแจ้งมายังไพ่ด้วยนะคะ เพื่อให้ชาวราศีพฤษภได้เป็นไกด์ไลน์ดำเนินชีวิตนะคะ การดูเปิดไพ่ยิปซีเป็นการดูโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่ง หากตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าได้ใส่ใจนะคะ ฟังเป็นนิทานเล่นๆไปนะคะ แต่ถ้าท่านใดฟังแล้วตรงก็นำไปเป็นหลักในการดำเนินชีวิตในเดือนตุลาคมนี้ได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ของชาวพฤษภกันนะคะ ชาวพฤษภใบแรกนะคะ Ace of Pentacles นะคะ Prince of Swords Six of Hearts Six of Wands Two of Hearts Four of Swords Seven of Wands ในไพ่แถวแรกเขาก็บ่งบอกว่าชาวพฤษภที่ผ่านมาก่อนจะถึง เดือนตุลาคมนี้นะคะ ก็อะไรที่ผ่านพ้นไปแล้วก็ให้พ้นให้ทิ้งไปนะคะ อาจจะมีปัญหาบ้างเกี่ยวกับการเงินการทองเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ในเดือนตุลาคมนี้คุณจะได้เริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆนะคะ เอ่อ Ace of Pentacles แล้วก็ Prince of Swords ขึ้นหมายความว่ามีงานชิ้นใหม่หรือมีตำแหน่งใหม่รอคุณอยู่นะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ ชาวราศีพฤษภจะได้เลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งและก็จะได้พบค้นพบกับสิ่งที่ตัวเองแสวงหามานานหรือเป็นสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายอยากได้ ขอโทษนะคะ กล้องเอียงนิดนึง เอ่ออยากจะได้มานานแล้วนะคะ บางท่านอาจจะได้เลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งในเดือน ในเดือนที่เขาเอ่อพิจารณากันในตำแหน่งนี้นะคะ ถ้าท่านใดรับราชการหรืองานเอกชนที่มีการเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้จะได้ข่าวดีนะคะ เป็น เป็น เป็นสิ่งที่คุณปรารถนาและรอคอยอยู่แล้วนะคะ เป็นงานที่ คุณตั้งใจที่จะทำนะคะ หรือเป็นงานที่คุณควรที่จะได้นะคะ ในตำแหน่งที่คุณตั้งอกตั้งใจทำมาในเดือนตุลาคมนี้คุณจะได้รับข่าวดี และคุณจะได้เลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณจะได้ใช้ศักยภาพของคุณ ให้เต็มที่จากงานที่คุณได้รับมอบหมาย หรือจากงานที่คุณ เอ่อ ทำมาใหม่นะคะ ถึงแม้สิ่งนั้นมันอาจจะ ยากหน่อยสำหรับคุณในการเริ่มต้นนะคะ แต่ว่าคุณก็สามารถที่จะผ่านมันไปได้อย่างที่ เอ่อ ตัวคุณเองก็ไม่คิดว่าคุณสามารถที่จะทำมันได้ขนาดนั้นนะคะ เหมือนกับว่าไม่ต้องเดินผ่านหรอกขี่ม้าผ่านไปเลยนะคะ กับทุ่ง ทุ่งหญ้ากับ เอ่อ ห้วยหนอง ห้วยน้ำลำธารสิ่งใดๆก็ตามนะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณแฮปปี้กับงานของคุณนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นงานที่ยากหรือใช้ เอ่อทรัพยากรในตัวคุณเนี่ยเยอะแค่ไหน แต่คุณก็ ไม่ได้หวาดหวั่นกับมันนะคะ คุณสามารถที่จะผ่านงานชิ้นนี้ไปได้ด้วยพละกำลังความสามารถของตัวคุณเอง คุณสามารถข้ามพ้น เอ่อสิ่งกีดขวางทั้งหลายแหล่ได้ในเดือนนี้ คุณจะได้รับสิ่งที่เติมเต็มนะคะ คุณจะมีความยินดี คุณจะปรีดาในสิ่งที่คุณได้ และในเรื่องของความรักความปรารถนาของคุณ คุณก็รู้สึกว่า เอ่อ คุณไปได้ด้วยดีนะคะ ถึงแม้ว่างานใหม่จะเป็นอุปสรรคสำหรับคุณบ้าง ในการศึกษางานหรือ หรือ เอ่อ บริหารผู้คนนะคะ บางคนอาจจะได้ขั้นได้ตำแหน่งได้หัวหน้าก็จะมีความรับผิดชอบมากขึ้น แต่ว่าตัวคุณเองไม่รู้สึกว่ามันเป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าถ้าคุณ ออกจากตำแหน่งเดิมแล้วขึ้นตำแหน่งใหม่ คุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา และคุณรู้อยู่แล้วว่างานนั้นคืออะไรนะคะ คุณก็เตรียมใจไว้พร้อมแล้ว คุณจะได้พบโลกใหม่ๆ คุณจะได้เดินทาง บางท่านอาจจะได้โยกย้ายถิ่นฐานนะคะ จากการย้ายงานอาจจะย้ายไม่ได้อยู่ในที่เดิม ไม่ได้อยู่ในที่เดิม แต่ว่าต้องข้ามจังหวัดนะคะ ต้องข้ามจังหวัด ต้องข้ามอำเภอ คือหรือย้ายอาคารก็ว่าได้นะคะ ไม่ได้อยู่ใน ในที่เดิมที่ตัวเองเคยอยู่นะคะ เพราะว่าไพ่ The The Fool ขึ้นหมายถึงการเป็นอิสระ การเดินออกจากที่เดิม การไปเผชิญโลกข้างหน้า หรือว่าการ เอ่อ ไปเจอสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่คุณ ที่คุณคิดว่า นั่นแหละคือตัวตนของคุณ คุณต้องการที่จะออกจากตำแหน่งนี้ คุณจะสมหวังนะคะ คุณจะได้ความ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้ความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ให้ขึ้นการบริหารหรือไปรับตำแหน่งหน้าที่ในอีกพื้นที่หนึ่งนะคะ ที่คุณเองก็ยังไม่เคยที่จะทำมันนะคะ แต่ ด้วยความที่ตัวคุณเองก็ Prince of Pentacles คุณก็ยินดีที่จะได้ได้ทำมันนะคะ และก็ผลงานของคุณหรืองานของคุณที่ได้รับใหม่นี้ มันจะสร้างเม็ดเงินให้กับคุณได้อย่างเต็มไม้เต็มมือนะคะ คุณจะเป็น เอ่อ Prince of Princess of Pentacles นะคะ คุณจะเป็น เอ่อ ราชินีนะคะที่ ดูแล้วสง่างามแล้วก็สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาและสร้างสรรค์งานใหม่ๆของคุณออกมาได้ด้วยความคิดความอ่านที่เป็นตัวคุณเอง ด้วยความสามารถที่คุณสะสมมานะคะ มัน มันก็เป็นเหตุเป็นผลแล้วที่คุณจะได้ในตำแหน่งที่หลายๆคนก็อยากจะได้นะคะ แต่คุณก็ทำได้สำเร็จ ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของการงานที่เป็นงานประจำ ถ้าเป็นงานอื่นหรืองานที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ งานส่วนตัวนะคะ ธุรกิจส่วนตัว คุณก็จะได้งานชิ้นใหญ่ในเดือนตุลาคมนี้ คุณอาจจะประมูลงานได้ ถ้าเป็นโปรเจกต์คุณก็จะได้โปรเจกต์ใหญ่นะคะ ซึ่งคุณต้องใช้ความรู้ความสามารถอย่างมากในการทำงานชิ้นนี้ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ชาวพฤษภ และคุณเหมือนถูกปลดปล่อยจากบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัดมาอยู่นานแล้ว และคุณก็สามารถที่จะผ่านพ้นมันมาได้ พระผู้เป็นเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ หลายๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลายๆเทวดาทุกชั้นทุกพรหมนะคะ ก็สามารถที่จะดึงคุณออกจาก หุบเหว หรือดึงคุณออกจากตำแหน่งที่คุณอยู่ ดึงออกจาก เอ่อ ความรู้สึกเดิมๆที่คุณรู้สึกว่า คุณ ไม่ปรารถนาในสิ่งสิ่งนั้น และคุณก็จะได้ความสำเร็จและการเติมเต็ม การเติมเต็มจากการเงินการงานของคุณจะเกิดความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ ในเดือน ตุลาคมนี้ชาวพฤษภ เตรียมฉลองได้เลยนะคะ เพราะว่าการงานครั้งนี้เป็นสิ่งที่คุณรอคอยมานะคะ เป็นคุณที่คุณรอคอยมาและเป็นสิ่งที่คุณฟันฝ่าอุปสรรคเพื่อที่จะให้ได้มันมานะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะ เอ่อ มีความหวั่นใจบ้างนะคะ มีความหวั่นใจบ้างในเรื่องของงานใหม่ แต่คุณก็สามารถที่จะผ่านมันไปได้ คุณมีความสุขนะคะ เมื่อคุณได้ข่าวคุณก็มีความสุขแล้วนะคะ คุณก็จะสามารถผ่านมันไปได้ ไอ้ความลังเลใจในเรื่องว่า เอ่อดีหรือไม่ดีปล่อยมันไปไว้ข้างหน้านะคะ มันเป็นความรู้สึกเล็กๆที่มันอยู่ในใจคุณ เพราะว่าบางครั้งคนเราก็มีความหวั่นใจบ้างนะคะ เมื่อต้อง เมื่อต้องออกไปเผชิญโลกกว้าง เมื่อต้องออกจากพื้นที่เดิมๆ คอมฟอร์ตเดิมที่คุณเคยอยู่ คุณต้องไปออกจากตรงนั้นแล้วไปสร้างที่ใหม่ให้เจริญเติบโตขึ้น ตามที่คุณได้รับความมอบหมายมานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยความที่คุณเป็น Princess คุณก็จะได้เจอคนที่ เอ่อ ร่วมเดินทางกับคุณหรือ หรือตำแหน่งใหม่หรือที่ใหม่ที่คุณไปก็พร้อมยินดีต้อนรับคุณอยู่พร้อมให้ความร่วมมือกับคุณนะคะ หรือหุ้นส่วนของคุณในคนที่ลงทุนด้วยกันทำงานด้วยกันก็สามารถที่จะร่วมแรงร่วมใจทำให้งานนั้นสำเร็จขึ้นมาได้นะคะ คุณไม่ต้องกังวลใดๆนะคะ เพราะว่าสิ่งสิ่งนี้ต้องเกิดมันต้องเกิดขึ้นและมันต้องเป็นไปตามนั้นนะคะ เป็นสิ่งที่เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่ามันถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะหลุดพ้นจากที่เดิมๆ คุณจะได้ ออกจากวัฏจักรเดิมๆ เจอสิ่งใหม่ๆที่มันสามารถที่จะสร้าง ความ เอ่อ เขาเรียกว่าอิ่มเอมใจอะค่ะ ความอิ่มเอมใจ ความเติมเต็ม ความสำเร็จทุกสิ่งอย่างนะคะ รอคุณอยู่ในเดือนตุลาคมนี้ ให้คุณยินดีกับงานที่คุณได้นะคะ มันจะสร้าง มันจะสร้างความสำเร็จให้คุณ สร้าง สร้างความมั่นคงให้กับคุณนะคะ ในเรื่องของการงานการเงิน และเรามาดูความรักกันนะคะว่าความรักของคุณในเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ใน ใน เรื่องของความรัก ท่านใดที่ยังโสดอยู่นะคะ ก็สามารถ เอ่อ เขาไม่เรียกว่าสามารถ ก็ คงจะเจอ เอ่อ คนที่คุยแล้วถูกใจนะคะ คนที่อาจจะเป็นคนที่เคยคุยกันอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เลื่อนสถานะนะคะ ก็อาจจะมีการเลื่อนสถานะให้ซึ่งกันและกัน อาจจะคุยกันแล้วถูกคอนะคะ ค้นพบคนที่ใช่นะคะ ก็จะมีการ เอ่อ เริ่มต้น เริ่มต้นกันใหม่ในเรื่องของความรักนะคะ คนที่เคยผิดหวังมาก็จะได้เริ่มต้นใหม่ ในเรื่องของความรักจะมีคนเข้ามาใหม่นะคะ จากคนโสดที่ไม่มีหรือคนเพิ่ง เพิ่ง เอ่อ เลิกรากับแฟนก็ในเดือนตุลาคมนี้ก็จะเจอ คนรู้ใจใหม่นะคะ ที่สามารถสร้างความสุขเติมเต็มความสุขให้กับคุณนะคะ คุณมีความรักที่ อบอุ่น คุณมีความรักที่อยู่ด้วยกันแล้ว คุณมั่นใจและเติมเต็มความรู้สึกให้ซึ่งกันและกันนะคะ เอ่อ เป็ดสองตัวเนี้ย เอ่อ ถ้าพูดในตำรานะคะ เขาก็จะบอกว่าเป็นเป็ดแมนดารินนะคะ เป็ดแมนดารินเนี่ยคือคู่ คือเนื้อคู่ คือเนื้อคู่จริงๆ หรือคือคู่รักที่เหมาะสมซึ่งกันและกันนะคะ จะรักกันจนกว่าจะ ตายจากกันไปข้างหนึ่งก็ว่าได้นะคะ และสิ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ เติมเต็มความรู้สึกให้คุณ คุณได้สิบหัวใจนะคะ ได้สิบหัวใจนั่นคือความรักครั้งนี้ เป็นความรักที่ลงตัวที่สุดนะคะ เป็นความรักที่สามารถก่อร่างสร้างครอบครัวได้นะคะ คุณจะ มีความสุขความมั่นคงทั้งการงานและการเงิน ความรักของคุณก็จะสดชื่น สดใสนะคะ คนที่ยังไม่ได้เลื่อนสถานะ คุณก็พร้อมที่จะเลื่อนสถานะให้ซึ่งกันและกันนะคะ คนที่ยังไม่มีแฟนเลย เดือนนี้ก็จะมีคนให้เข้ามาคุยนะคะ มาเพิ่มสถานะให้กันและกันนะคะ มาเติมเต็มในสิ่งที่ขาด ในสิ่งที่ตัวคุณเองก็ เขาเรียกว่าก็ต้องการที่จะอยากให้มีใครสักคนเข้ามาอยู่เคียงข้างคุณเข้ามาเป็นที่ เอ่อ เขาเรียกว่าที่ปรึกษานะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอแต่ภาพลวงตานะคะ เจอสิ่งที่มันไม่ใช่ เจอคนหลอกลวง เจอคนที่รักแล้ว เอ่อ ไม่มีความจริงใจ หรือเจอคนที่ เขา เรียกว่ายังไงอะ เรียกว่า ทำเหมือนมารักกันมาชอบกันมาคุยให้ความหวังกับเรา แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ใช่ เขาก็ตีตัวจากออกไป หรือคบกันมาระยะหนึ่งแล้วมันไม่ใช่นะคะ ก็คือต้องได้เลิกลากันไป แต่ในเดือนนี้ คุณได้พบกับความรักที่แท้จริง พบกับคนที่ใช่นะคะ พบกับคนที่ใช่ คนที่จะมาเติมเต็มหัวใจของคุณ เติมเต็มความรู้สึกของคุณ เพราะฉะนั้นในเดือนตุลาคมนี้ชาวพฤษภก็จะประสบความสำเร็จในทั้งเรื่องของการรัก เอ่อ ความรัก การงาน การเงินนะคะ แต่ก็อยากให้ข้อคิดและความ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ความระมัดระวังของชาวพฤษภไว้นะคะว่าอาจจะมีปัญหาบ้างในเรื่องของการงาน ในสิ่งที่เริ่มต้นใหม่ๆนะคะ มี มีเจ็ดดาบ มีสี่ดาบขึ้นมาบ้าง ซึ่งในสี่ดาบนี้เขาบอกว่าให้คุณหมั่นที่จะทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนะคะ แล้วก็ให้คุณใส่บาตรเป็นประจำ คุณจะ คุณจะผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคอันที่อาจเกิดขึ้นได้ และเจ็ดดาบนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ คุณอาจมองไม่เห็น เป็นปัญหาอุปสรรคที่คุณอาจจะยังไม่เคยเจอ เป็นเป็นปัญหาใหม่ ที่มันถูกปกปิดเอาไว้นะคะ คุณก็อาจจะได้พบเจอแต่ด้วยความที่เป็นตัวคุณนะคะ คุณเตรียมพร้อมไว้เสมออยู่แล้ว คุณก็สามารถที่จะผ่านพ้นมันไปได้ ก็อยากจะเตือนชาวพฤษภเอาไว้ว่า ถ้าสิ่งใดที่จะเกี่ยวกับหน้าที่การงาน ที่มันมีความเสี่ยงก็อยากให้คุณระมัดระวังและปรึกษาผู้ใหญ่เอาไว้นะคะ เพื่อไม่ให้ประมาทในในเรื่องของการทำงานที่ผิดพลาดในบางครั้งนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีความสุขจากการงาน ถึงแม้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จยังไง แต่ความระมัดระวังและการเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ เป็นสิ่งที่ทำให้เรารอดพ้นจากอุปสรรคทุกสิ่งอย่างได้ ก็ขออวยพรให้ชาวพฤษภประสบกับความสุขความเจริญนะคะ ขอบคุณค่ะ